หน้าช่องที่ลุงให้ไปเมื่อวานโอ้โห ให้ไป 4 แต่เข้า 2 ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็มีเอสปันยอนกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่ไม่ทำให้ลุงเสียหน้า ใครที่ยังไม่เคยเข้าในบ้านของลุงหนวด GoalGoalGoa บอกเลยครับ มีเยอะกว่าหน้าช่องและแม่นยำอิ่มแป้กันครบถ้วน ใครยังไม่เคยเข้า รีบเข้าไปเลยครับ ที่ใต้โปรของช่องนี้ครับ 4 คู่โดนใจจะมีคู่ไหนบ้างเดี๋ยวนี้จัดให้ครับ พี่น้องมาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งครับ เป็นฟุตบอล bundesliga ของเยอรมันครับไฮเดนไฮม์จะเปิดบ้านเจอกับจ่าฝูงอย่างบาเยิร์นมิวนิกในเวลา 2 ทุ่มครึ่งครับ โดยนี้ครับท่านหน้าเป้าของทางด้านบาเยิร์นก็ต้องเป็นแฮร์รี่เคนตัวจบสกอร์ครับ ส่วนทางด้านไฮเดนไฮม์ครับ หน้าคู่วันนี้จะเป็นอาเดียนเบกจับคู่กับมาวินเพียริงเกอร์ครับ วันนี้เป็นโอกาสดีครับ จัดไปที่บาเยิร์นดีกว่าครับ ไม่ต้องไปสนใจเพดานครับ พี่น้อง ต่อกันที่คู่ที่ 2 ครับ เป็นบอลบุนเดสอีกเช่นเคยครับอาร์เบไลป์ซิกเจอกับทางด้านโฮลสไตน์คิงครับในเวลา 2 ทุ่มครึ่งครับ และวันนี้กลับมาเล่นที่บ้านของอาร์เบไลป์ซิกลุงมองว่าวันนี้ไม่น่ามีอะไรต้องคิดเยอะถึงแม้เพดานจะให้มันหนึ่งกว่าๆแต่คุณภาพโดยรวมเกมรุกจัดจ้าน เกมรับถือว่าดี แต่ทีมที่เขาเจอวันนี้เกมรับค่อนข้างห่วยไม่อย่างนั้นไม่น่าอยู่บ๊วยครับ วันนี้ลุงขอมองไปที่ทางด้านอาร์เบไลป์ซิกครับน่าเชียร์กว่าเยอะครับ พี่น้องมาต่อกันที่คู่ที่ 3 ครับ เป็นบอลพรีเมียร์ลีกครับ ระหว่างคริสตัลพาเลซเจอกับทางด้านบอร์นมัธครับ ในเวลา 3 ทุ่มครับ แล้ววันนี้เล่นที่บ้านของคริสตัลพาเลซเจอกับบอร์นมัธลุงมองว่าคู่นี้ออกแนวสูสีกัน พาเลซก็ต้องการเรียกโมเมนตัมกลับมาส่วนทางด้านบอร์นมัธโมเมนตัมเนี่ยกำลังดีครับเพิ่งชนะฟูลแลมมาด้วย ลุงมองว่าเกมฟุตบอลไม่ได้ห่างกันคู่นี้สูสีแน่นอน แต่วันนี้ลุงให้ทีมที่กำลังมั่นใจเพิ่งฟื้นมาอย่างบอร์นมัธแล้วกันครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ลุงจัดไปที่บอร์นมัธครับพาเลซยังไม่น่าฟื้นสำหรับลุงครับ พี่น้องต่อกันที่คู่ที่ 4 ครับเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับระหว่างเบรนท์ฟอร์ดเจอกับไบรตันครับในเวลา 3 ทุ่มครับโดยคู่นี้นะครับเคยเจอกันมาก่อนนะครับในเดือนธันวาคมก็เสมอกันไป0-0ที่บ้านของไบรตันวันนี้กลับมาเล่นที่บ้านของเบรนท์ฟอร์ดลุงมองว่าฟอร์มทีมเนี่ยกำลังพอๆกันอาจจะออกเสมอก็เป็นได้ครับแต่วันนี้ให้ความได้เปรียบของทางด้านเจ้าบ้านอย่างเบรนท์ฟอร์ดเลยครับถึงแม้ว่าผลงานเนี่ยไม่ได้ดีกว่าเขาเท่าไหร่แต่เกมล่าสุดในพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็ไปยันเสมออาร์เซนอลมาได้เพราะนั้นวันนี้ลุงมองที่เจ้าบ้านครับจับไปที่เบรนท์ฟอร์ดดีกว่าครับพี่น้องก็จบลงไปกับ 4 คู่โดนใจประจำวันนี้ถ้าใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ย้ำตรงนี้นะครับที่ใต้โปรของดีและมีบอทเยอะกว่านี้เต็มไปหมดเลยรีบเข้าไปครับมาเป็นชาวอิ่มแป้กับเรานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะพี่น้อง